ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft 1.7.10 นะผมใน mod วันด้านะผมในเวอร์ชั่นที่ได้ Darkhold มาแล้วนะผมจะโหดแค่ไหนนะผมก็ไปรับชมกันเลยนะครับเพราะกันว่าคนนี้นี่แหละที่ตกทั้งอิลูมินาติมาแล้วนะผม ด้วยพลัง Chaos Magic นั่นเองนะผมโอเค เรามาดูพลัง Chaos Magic ตั้งแต่ตัว C กันก่อนเลยนะผม นี่ผมก็กดตัว C ก็จะเป็นการ ใช้พลัง Chaos Magic ชักออกมานะผมแล้วก็ กดคลิกขวานะผม damage ก็จะ 12 แล้วก็ทำให้ฝ่ายศัตรูติดไฟด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราลองไปใช้กับชาวบ้านดูที่ว่าจะรัวได้ไหม โอเคก็มีประมาณนี้นะผมแล้วก็กดตัว B นะผมก็จะเป็นการเคลื่อนย้ายนะผม สามารถเคลื่อนย้ายคนได้นะ แบบว่าอยู่ไกลอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบอยากซื้อของ สามารถเคลื่อนย้ายคนแบบดัน สามารถเคลื่อนย้ายคนแล้วก็ดันสิ่งของได้นะผม damage ก็ไม่เยอะนะผมแค่4เวลาโจมตี ก็วันด้าก็ยังคงความเป็นมนุษย์อยู่นะผมก็ไม่ได้โหดมากนะ โอเคพลังต่อไปก็จะเป็นตัว F นะผม นี่ตัว F ก็จะมีพลัง damage 15เลย แล้วก็ตัว F ก็จะเป็นการชาร์จ ทีเดียวตายนะผม แล้วก็มีพลังที่สามารถสร้าง The Hex ได้นะผม ซึ่งเราก็เห็นใน WandaVision แล้วนะผมว่านางโหดแค่ไหนนะผม โอเคนะผม ก่อนที่เราจะมาสร้างตัว H เนี่ย The Hex เนี่ยเราต้องแบบ เอาคัมภีร์ Darkhold ออกมาก่อนนะผม นี่วิธีการเอา Darkhold ออกมานะผมก็ต้องลอยขึ้นนะผม จะสังเกตว่าจะมีอะไรที่เพิ่มมานะผม นี่ก็จะเขียนว่า The Dark Hole นะ เรากดตัว G นะผม Dark Hole ก็จะมาปรากฏตัวนะผม ทำให้เราสามารถใช้เวทต่างๆได้นะผม ลองเวทนี้ดิ นี่ก็จะเป็นสีแดงเลยนะผม damage ก็ 20 เลยนะผมแล้วก็ พลังสายฟ้า นี่ ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนสายฟ้าก็จะ ทำงานอยู่ดีนะผม โอเคสังเกตจากประหลอดด้านล่างนะผมว่า Dark Hole มีวันหมดนะผม โอเคนะผมแล้วก็พลัง สามารถ teleport ได้นะผม teleport แบบนี้ ก็สามารถสร้างโล่มาได้นะ โอเคพลังต่อไปก็จะเป็น AWDS นี่ ก็ Chaos Magic Chaos Magic Beam นะผมโอเคเดี๋ยวเราลองไป หาฝูงนี้กันเลยนะแล้วก็ใช้พลังกันเลย ก็ไม่ได้แรงมากนะผม โอเคก็มีประมาณนี้นะผมแล้วก็ มีเมื่อใช้ The Hex เนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์นี้ออกมานะผม นี่ใช้ ก็จะสร้างอาณาเขตแห่งความมืดออกมานะผม ก็จะโดยบริเวณรอบเลยนะ โอเควิธีเอาออกนะผมก็คือ เราต้องตายหรือว่าเอาชุดออกนั่นเองนะผม นี่ก็จะปรากฏอย่างนี้เลยนะผม เขาขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็หายไปนะผม ครับก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับ วันด้าในเวอร์ชั่นที่ใช้ Dark Hole ได้ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ผม Subscribe มือกดกันด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วไว้เจอกัน